สวัสดีค่ะ มาดามมดที่ดินสวยก็มาพบทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเปิดโครงการ ทิวเขาแลนด์โพธารามราชบุรีค่ะ โดยที่ดินของเรานะคะก็จะมีสภาพดังที่เห็นเลยค่ะ ดินแดงดินดีนะคะ ใกล้ชุมชนมากๆเลยค่ะ โดยผังแปลงของเรานะคะ จะแบ่งเป็น เก้า แปลงค่ะ ราคาย่อมเยามากๆส่วนต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการรีวิวที่ดินโดยรอบค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะจะติดถนนลาดยางค่ะ ห่างจากถนนเส้น สี่ศูนย์สามศูนย์ กาญจนบุรีหนองตากยา เดินทางมาที่จอมบึงราชบุรีนะคะ ที่ดินผืนนี้นะคะก็จะมีดินสีแดงร่วนซุยดีค่ะ โดยมดนะคะก็จะแบ่งเป็นล็อกเล็กๆนะคะ มีตั้งแต่หนึ่งไร่จนถึง สองร้อย ตารางวาค่ะ โดยพื้นที่ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ มีลูกค้าจับจองแล้วค่ะ เย้ ส่วนข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นชุมชนของหนองกวางนะคะ แล้วก็เป็นเส้นทางที่เดินทางไปอำเภอจอมบึงค่ะ ซึ่งอำเภอจอมบึงนะคะ เป็นอำเภอที่น่ารักมากๆ มีทั้งราชภัฏนะคะ มีทั้งโรงพยาบาลพยุพราช มีปั๊มปตท.บางจาก ปั๊ม แอล พี จี ร้านค้าต่างๆ เยอะแยะมากมายให้ทุกๆท่านได้เข้าไปเลือกใช้บริการได้เลยค่ะ และภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นทิวเขาที่จะโอบล้อมเรานะคะ รอบเลย สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นเขาเล็กๆค่ะ ดูมินิมอลมากๆ ส่วนใครนะคะที่ต้องการพื้นที่ทำการเกษตรเล็กๆ บ้านสวนหรือรีสอร์ทนะคะ สามารถมาจับจองได้เลยค่ะ โดยที่ดินนี้นะคะ ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ โดยด้านหลังพิงเขาค่ะ ด้านหน้าหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ หรือใครจะซื้อแปลงข้างหน้าก็หันไปทางทิศใต้ทิศมงคลเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะบรรยากาศน่าอยู่สุดๆเลยค่ะ นี่เป็นภาพนะคะที่ให้ดูอย่างชัดเจนเลยค่ะ ดินดีสวยมาก ใครที่มาอยู่ที่นี่ต้องอายุยืนเป็นร้อยปีแน่ๆเลยค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับใครที่จะเดินทางมาที่โครงการของเรานะคะ จะวิ่งมาทางหนองตากยาท่าม่วง หรือจะมาทางจอมบึงราชบุรีสวนผึ้งก็ได้ค่ะสำหรับโครงการของเรานะคะ ก็ฝากโครงการเล็กๆไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะติดต่อก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและไลน์นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย